สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ช่อง ฟังธรรมบำบัดจิต วันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมฟัง ห้า เรื่องเล่าที่จะสะท้อนใจเราเอง ผ่านเรื่องจริงของคนธรรมดา แต่ชี้ทางออกให้จิตได้กลับมาบริสุทธิ์อีกครั้ง เคยไหมที่แม้หลับตาใจก็ยังวุ่นวาย เคยไหมที่แม้จะไม่มีใครทำร้าย แต่จิตเรากลับไม่เคยสงบ บางครั้งความทุกข์ไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากจิตที่ไม่บริสุทธิ์เอง ณวิญญาณัง วิสุทธึ วินาปสาธรรม จิตที่ยังเศร้าหมองย่อมไม่อาจพบความสงบ ตอนที่หนึ่ง เงาในใจของแม่ค้า เสียงตลาดจอแจ เสียงแม่ค้าตะโกนขายของ เสียงบ่น เสียงทะเลาะเบาๆ คลอเบื้องหลัง กลางตลาดเช้าในเมืองเล็กๆ แม่ค้าในวัยห้าสิบกำลังดุด่าลูกจ้างเสียงดัง สายตาเธอวาวด้วยความไม่พอใจ แม้ลูกค้าจะยังยืนอยู่ตรงหน้า แม่ค้า จะทำอะไรก็รีบทำ อย่าชักช้าเหมือนควายนอนตื่นสาย ลูกจ้างเด็กหน้าเสีย ลูกค้าหลายคนเริ่มเบื่อหน้าหนีไปแผงอื่น เธอหงุดหงิดทุกวัน แม้ยอดขายจะดี แม้จะมีบ้าน มีเงิน มีทุกอย่างที่คนอื่นว่าเพียงพอ แต่ในใจเธอกลับว่างเปล่า เหมือนอะไรบางอย่างขาดหาย ทุกคืนก่อนหลับ เธอจะฝันเห็นแม่ของตนเอง ฝันซ้ำๆว่าแม่ยืนมองเธอด้วยสายตาเศร้า แต่ไม่พูดอะไรเลย เธอไม่เข้าใจ จนวันหนึ่ง เด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่มาช่วยแม่ขายของ เดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับยิ้มไร้เดียงสา เด็กหญิง ป้าคะ หนูชอบดูป้าขายของจังเลยค่ะ แต่หนูแอบกลัวหน้าป้าเหมือนที่เคยกลัวแม่หนูก่อนตาย แม่ค้าชะงัก เด็กหญิง พูดต่อ แม่หนูดุมากค่ะ เครียดตลอดเวลา หนูเคยคิดว่าแม่เกลียดหนู แต่วันหนึ่งแม่ก็ล้มลง ตายเลย หมอบอกว่าเป็นหัวใจวายเฉียบพลัน หนูคิดว่าบางทีแม่อาจจะเหนื่อยที่โกรธทุกวัน เด็กหญิงเดินจากไป ทิ้งเงาคำพูดไว้ในใจของแม่ค้า คืนนั้นเธอฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้แม่ของเธอพูดขึ้นมาว่า เสียงแม่ในฝัน ลูกเอ๋ย ความโกรธที่เราสะสม มันเหมือนเถ้าถ่านเผาใจช้าๆ แม่ไม่อยากให้ลูกเดินตามทางเดิม เธอตื่นขึ้นมากลางดึก ใจสั่น น้ำตาไหล วันรุ่งขึ้น เธอนั่งเงียบเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เธอเริ่มสังเกตลมหายใจ เริ่มสวดมนต์เบาๆ เริ่มพูดกับลูกจ้างด้วยเสียงที่เบาลง เธอไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่เธอรู้เพียงว่าความรู้สึกโกรธในใจ เริ่มเหมือนเงาที่จางหายเมื่อเธอมองมันตรงๆ หลายเดือนผ่านไป แผงขายของของเธอมีรอยยิ้มมากขึ้น ลูกค้ากลับมา ลูกจ้างไม่ลาออกอีก แต่ที่สำคัญที่สุด ในใจของเธอเริ่มสงบลง เมื่อจิตเริ่มรู้เท่าทันตัวเอง ความโกรธก็ไม่อาจมีอำนาจเหนือเรา และเมื่อใจเริ่มสะอาด ความสงบก็มาโดยไม่ต้องเชิญ ตอนที่สอง ทนายผู้ไม่ยอมให้อภัย เสียงเปียโนเบาๆ เครียด คลอด้วยเสียงฝนตก เสียงเปิดแฟ้มกระดาษ เสียงเครื่องพิมพ์ เสียงถอนหายใจหนักๆ ภายนอก เขาคือนายธนัท ทนายความชื่อดังแห่งเมืองหลวง คม เฉียบขาด และไม่เคยแพ้ในศาล แต่ภายใน เขาคือคนที่ยังไม่ได้ให้อภัยแม้กระทั่งตัวเอง ทุกครั้งที่เขาชนะคดี เขากลับรู้สึกแพ้ เพราะทุกครั้งที่เขาโต้เถียงรุนแรงในศาล เขาจะเห็นภาพอดีตซ้อนขึ้นมา เสียงเด็กชายในมโนสำนึก พ่อไม่เคยฟังหนูเลย พ่อมีแต่เสียงด่ากับสายตาที่เย็นชา เขาคือเด็กชายที่เติบโตมากับความรุนแรงในบ้าน เสียงตะโกน เสียงขวดแตก เสียงเข็มขัดฟาด เขาจำได้แม่น คืนที่เขาหลบอยู่ใต้โต๊ะ ในวันที่พ่อตีแม่จนเลือดอาบ เขารอดมาได้ด้วยคำสัญญาในใจ ว่าจะไม่ยอมให้ใครเหยียบย่ำเขาได้อีก แต่ในวันนี้พ่อของเขานอนป่วยอยู่ที่บ้าน ร่างกายผ่ายผอม ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ลูกชายคนเดียวคือผู้ดูแล ธนัทกลับบ้านทุกวัน แต่ไม่เคยพูดอะไรกับพ่อเลย เขาเช็ดตัวป้อนข้าว เหมือนคนที่ทำหน้าที่ตามหน้าที่ แต่ในใจเต็มไปด้วยคำว่าทำไม ทำไมพ่อถึงทำลายเรา แล้ววันนี้ถึงได้อ่อนแอขนาดนี้ ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน พ่อเคยเสียใจบ้างไหม คืนหนึ่ง เขาไปฟังธรรมที่วัดตามคำชวนของเพื่อน ในตอนท้าย พระอาจารย์กล่าวเพียงประโยคเดียว เสียงพระอาจารย์เรียบสงบ คนที่ไม่ให้อภัย คือคนที่แบกไฟทั้งชีวิต แล้วสงสัยว่าทำไมตัวเองถึงร้อน คืนนั้น เขานั่งอยู่ในรถ เงียบงัน น้ำตาค่อยๆไหล เขาเริ่มถามตัวเองครั้งแรก ถ้าเรายังโกรธอยู่ตลอด แล้วอะไรจะเยียวยาได้ วันต่อมา เขานั่งลงข้างเตียงพ่อ ไม่ใช่เพื่อพูดในฐานะลูก แต่เพื่อฟังในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เสียงพ่อเบา ราวกับลมหายใจสุดท้าย เสียงพ่อ แหบ แผ่ว พ่อเสียใจ พ่อไม่เคยรู้ว่าคำพูดของพ่อ มันทิ่มแทงลูกขนาดไหน พ่อเคยคิดว่าความเข้มแข็งคือการไม่แสดงความรู้สึก แต่วันนี้พ่อรู้แล้ว พ่อแพ้ พ่อแพ้ใจตัวเอง เขากุมมือพ่อไว้ แน่น เสียงสะอื้นดังขึ้นในอกของเขา ไม่ใช่เสียงของทนายที่ชนะคดี แต่เป็นเสียงของเด็กชายคนหนึ่งที่เพิ่งพบว่า การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่เปลี่ยนใจเราต่ออดีตนั้น จากวันนั้น ธนัทยังเป็นทนาย แต่เขาเริ่มรับคดีที่เกี่ยวกับการเยียวยา เขาเริ่มพูดเบาลงและฟังมากขึ้น เพราะเขาค้นพบแล้วว่า เมื่อเราวางความแค้น จิตจะมีพื้นที่ให้ความเมตตา และเมื่อมีเมตตา ความสงบก็เดินเข้ามาโดยไม่ต้องเชิญ ตอนที่สามเด็กชายกับห้องมืด เสียงฝนตกเบาๆ แว่วเสียงพายุคลอ เสียงหายใจสั่นๆของเด็กคนหนึ่ง เสียงประตูปิดกระแทก เสียงชายหญิงทะเลาะกันเบื้องหลัง ในบ้านหลังหนึ่ง มีห้องเล็กๆห้องหนึ่ง ที่มืดและเงียบ เด็กชายวัยแปดขวบชอบนั่งขดตัวอยู่ในห้องนั้น ห้องนั้นไม่มีของเล่น ไม่มีไฟ ไม่มีรอยยิ้ม แต่สำหรับเขา นั่นคือที่เดียวที่ปลอดภัย จากเสียงตะโกนของพ่อ จากน้ำตาของแม่ จากจานข้าวที่หล่นแตก และจากความรู้สึกว่าเขาคือปัญหา ชื่อของเขาคือภูผา เด็กเงียบๆที่ไม่เคยยิ้ม ไม่พูดกับใคร และหลบตาทุกคน ครูประจำชั้นสังเกตว่า เขามักวาดรูปสีดำ สีแดง สีน้ำตาลเข้ม เต็มไปด้วยเส้นยุ่งเหยิง ทึบ และแหลมคม วันหนึ่ง ครูยื่นกระดาษว่างเปล่าให้เขา พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ภูผา ลองวาดรูปที่ทำให้หนูรู้สึกอบอุ่นดูบ้างไหมครับ วาดอะไรก็ได้ที่ทำให้ใจหนูสบาย เด็กชายเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเบาๆว่า ผมไม่รู้ว่าความสบายเป็นยังไงครับครู แต่ถ้าผมนั่งเงียบๆปิดตา ผมจะไม่รู้สึกกลัวเท่าไหร่ คืนนั้น ครูร้องไห้เงียบๆในห้องพักครู และวันรุ่งขึ้น ครูเริ่มกิจกรรมใหม่ในห้องเรียน ชื่อว่า นาทีแห่งความสงบ ทุกเช้า นักเรียนทุกคนจะนั่งหลับตาหนึ่งนาที ฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องแก้ปัญหา แค่รับรู้ว่าเรายังหายใจอยู่ ภูผาเงียบเสมอ แต่นาทีเหล่านั้นทำให้เขารู้ว่า เขาไม่จำเป็นต้องหนีเข้าไปในห้องมืดเสมอไป หลายเดือนผ่านไป วันหนึ่ง เขาวาดรูปท้องฟ้าสีฟ้ากับต้นไม้สีเขียว ครูเดินไปถามว่า วันนี้วาดอะไรหรอครับ ต้นไม้ครับ เพราะมันไม่หนีไปไหน มันยืนอยู่ตรงนั้น แม้พายุก็แค่ผ่านมันไป ครูยิ้มทั้งน้ำตา เด็กชายไม่ได้หายเจ็บในคืนเดียว แต่เขาเริ่มรู้ว่า เขาไม่ผิดที่เกิดมา และไม่ต้องกักขังตัวเองไว้ในความมืดตลอดไป เพราะเมื่อใจเริ่มหายใจได้อย่างมีสติ ความกลัวก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ และจากความเข้าใจก็เกิดเป็นเมล็ดแห่งเมตตาต่อตัวเอง บาดแผลในวัยเด็กไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ แต่การเยียวยาใจในวันนี้อยู่ที่เราเลือกจะรับรู้หรือหลีกหนี และการฝึกสติเพียงวันละไม่กี่นาที อาจเป็นแสงสว่างดวงแรกที่ค่อยๆละลายความมืดในใจ ตอนที่ สี่ นักธุรกิจกับฝันซ้ำๆ เขาคือคุณพัฒน์นักธุรกิจวัย สี่สิบห้า ปี เจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์พันล้าน ผู้มีทุกอย่างในสายตาคนภายนอก บ้านหลังโต รถยุโรป นาฬิการาคาเป็นล้าน แต่ไม่มีใครรู้ว่า เขานอนไม่เคยหลับสนิทเกิน สาม ชั่วโมงในรอบ สิบห้า ปี เขาฝัน ฝันซ้ำๆ ฝันถึงเด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ยืนอยู่กลางถนน มองมาที่เขาด้วยสายตาไร้คำพูด ก่อนที่เสียงชนดังสนั่น จะทำให้เขาสะดุ้งตื่นทุกคืน เขาไปหาจิตแพทย์หลายคน บางคนบอกว่า เป็นความเครียดสะสม บางคนแนะให้กินยานอนหลับ บางคนให้เขียนไดอารี่ แต่ไม่มีใครบอกเขาว่าฝันนี้คือกรรม เสียงในหัวเขาก้องสะท้อน มันแค่อุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ แต่วันหนึ่ง เขานั่งรอรถติดหน้าวัดแห่งหนึ่ง สายตาเขาเหลือบไปเห็นพระอาจารย์ท่านหนึ่ง นั่งหลับตาอย่างสงบริมระเบียง ใจเขาเหมือนถูกดูดเข้าไปในความนิ่งนั้น เหมือนบางสิ่งในจิตเขาอยากขอความสงบเป็นครั้งแรก เขาตัดสินใจเข้าไปกราบและเล่าเรื่องความฝัน พระอาจารย์นิ่งไปนาน ก่อนพูดเพียงสั้นๆว่า บางที ความฝันอาจไม่ใช่ภาพลวงตา แต่มันคือกรรมที่ฝังในจิตดวงเดิม จิตจำ แม้สมองจะลืม คืนนั้นเขากลับไปนั่งหลับตาตามที่พระอาจารย์แนะนำ หายใจเข้า ออก เงียบ และฝัน อีกครั้ง แต่คราวนี้เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาเมา เขาขับเร็ว เด็กหญิงข้ามถนนโดยไม่ทันเห็นรถ เขาชนเธอ และเขาใช้เงินปิดคดี โดยไม่เคยกลับไปดูหน้าเธอแม้แต่ครั้งเดียว ในฝัน เขากลัว เขาร้องไห้ เขาตะโกนขอโทษ และเด็กหญิงเดินเข้ามากุมมือเขาเบาๆ ก่อนยิ้มจางๆ แล้วหายไป เขาสะดุ้งตื่น น้ำตาเปื้อนหมอน แต่หัวใจเบาขึ้นอย่างน่าแปลก วันรุ่งขึ้น เขาขับรถไปหาครอบครัวของเด็กหญิง ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆ นอกเมือง พ่อแม่ของเธอไม่ได้โกรธ ไม่ได้ร้องไห้ แต่กลับต้อนรับเขาด้วยความสงบอย่างน่าประหลาด พ่อเด็กหญิง เขาไปนานแล้วครับ แต่ผมเชื่อว่า วันที่คุณกลับมา ลูกผมคงยิ้มได้อีกครั้ง เขานำทุนสนับสนุนเด็กกำพร้าในชุมชน ช่วยสร้างห้องสมุดให้โรงเรียน และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยจิตที่ไม่แบกเงาของอดีตอีกต่อไป คืนนั้นเขาหลับสนิทครั้งแรก ในความเงียบที่ไม่มีเสียงชน ไม่มีเสียงร้องไห้ มีเพียงลมหายใจที่สงบ เหมือนทารกเพิ่งเกิด กรรมบางอย่างไม่ได้ตามหลอกเรา แต่จิตของเราเองต่างหากที่ยังไม่ยอมให้อภัยตัวเอง การยอมรับในสิ่งที่ทำ การกลับไปเผชิญหน้ากับความจริง คือการปลดปล่อยจิตใต้สำนึกที่ยังผูกติดกับอดีต และเมื่อใจเรายอมเปิดรับผลของกรรม เราจะพบว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นบทเรียนเพื่อพาเรากลับมาสู่ความสงบอีกครั้ง ตอนที่ ห้า เสียงสุดท้ายจากชายบนเขา บนยอดเขาเงียบสงบ ห่างไกลผู้คน มีวัดไม้เล็กๆหลังหนึ่ง ที่นั่น พระชรารูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อเมตตาอาศัยอยู่ ท่านบวชมานานกว่า สี่สิบ ปี ไม่เคยแสดงธรรมบนเวทีใหญ่ ไม่เคยออกสื่อ แต่ใครก็ตามที่ได้ฟังธรรมจากท่าน ล้วนรู้สึกเหมือนได้ฟังเสียงของใจตนเอง ท่านไม่สอนธรรมะด้วยคำพูดมาก แต่สอนด้วยความเงียบ ด้วยรอยยิ้ม ด้วยสายตาที่นิ่งจนใครต่อใครอยากนิ่งตาม ในเดือนสุดท้ายของชีวิต หลวงพ่อรู้สังขารดีว่ากำลังจะสิ้นอายุไข แต่ท่านไม่วิตก ไม่หวั่น ไม่รีบร้อน ใจที่ฝึกมาดีย่อมไม่กลัวแม้แต่ความตาย เพราะมันก็แค่การเปลี่ยนบ้านของจิตดวงหนึ่ง ข่าวการอาพาธของหลวงพ่อแพร่ไปในหมู่ศิษย์ในกลุ่มคนที่เคยรับฟังธรรมของท่าน แม้ผู้คนไม่มากนัก แต่ล้วนมีเรื่องราว หนึ่งในนั้นคือชายหนุ่มนักเลงผู้เคยติดคุก ชื่อของเขาคือชาติ เขาเคยคิดฆ่าตัวตายหลายครั้ง เคยเกลียดตัวเองจนไม่อยากมีชีวิต แต่ครั้งหนึ่ง เขาเคยได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อที่บังเอิญเดินผ่านข้างถนน โยม ต่อให้ใจเราสกปรกแค่ไหน มันก็ซักได้ถ้าเรายังไม่หยุดหายใจ คำนั้นเปลี่ยนเขาในวันนั้น และวันนี้เขากลับมาเพื่อกราบขอบคุณท่านเป็นครั้งสุดท้าย ชายหนุ่มคุกเข่าหน้ากุฏิน้ำตาไหล พูดเพียงว่า หลวงพ่อครับ ถ้าผมไม่ได้ยินวันนั้น ผมคงตายไปนานแล้ว วันนี้ผมดูแลเด็กในชุมชน ผมพยายามให้เขาไม่เดินผิดเหมือนผม หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆ ยิ้มบาง มือที่สั่นยกขึ้นวางบนศีรษะของชายหนุ่ม ดีแล้วโยม ชีวิตเราจะมีค่าก็ต่อเมื่อใช้มันเพื่อปลดทุกข์ ทุกลมหายใจคือโอกาส ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ จงหายใจด้วยเมตตา แล้วทุกก้าวจะไม่หลงทาง นั่นคือคำสุดท้ายที่หลวงพ่อพูดในชาตินี้ ท่านละสังขารอย่างสงบในคืนนั้นใต้แสงดาว ไม่มีเสียงคร่ำครวญ ไม่แม้แต่ความเศร้า มีเพียงความนิ่งที่อ่อนโยนเหมือนสายลมที่พัดผ่าน ผู้มีสติแม้ลมหายใจสุดท้ายก็ยังมีค่า เพราะไม่ใช่แค่ตนที่ได้หลุดพ้น แต่ยังเป็นแสงที่ส่องให้ผู้อื่นได้เดินตาม จิตบริสุทธิ์ไม่ใช่จิตที่ไม่เคยหลง แต่คือจิตที่เห็นความหลงแล้วกลับมาอย่างอ่อนโยน จิตของเราเหมือนน้ำใสที่ขุ่นจากกิเลส เมื่อปล่อยวาง อภัย และรู้จักสังเกต น้ำก็จะกลับมาใส ไม่ต้องรอให้ชีวิตเจ็บปวดถึงจะเริ่มเปลี่ยน จงเริ่มวันนี้ให้จิตใสก่อน โลกภายนอกจึงจะสงบได้ ขอบคุณที่รับฟัง และขอเชิญทุกท่านติดตามเรื่องราวต่อไปได้ที่ ช่องฟังธรรมบำบัดจิต ธรรมะเสียงเพื่อการเยียวยาใจ